ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับหนูมาเสมอเลยค่ะ จนถึงวันนี้เลย หนูก็ยังอยากให้ทุกคนอยู่ข้างๆหนูต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ มีเรื่องเครียดให้น้อยๆ เหนื่อยให้น้อยๆ แค่นี้หนูก็แฮปปี้แล้วรู้ไหม ทุกคนยังคงเป็นคนที่หนูอยากให้มีความสุขมากๆอยู่ดี เพราะฉะนั้นหาความสุขให้ตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วหนูก็อยากจะเป็นความสุขให้กับทุกคนตลอดไปเลย ถ้ามีโอกาส ไว้เราเจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆอย่างเลยค่ะ ดีใจที่เราได้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
แล้วเราฟังเพลงนี้กันแล้วเราค่อยมาลากันไปนอนเนาะ
ได้ครับ
ถ้าหนูลืมๆไปก็ช่างมันนะคะน้องทำน้อง
ได้เลย
พี่เนยทำได้อยู่แล้ว
สู้ๆครับ
โอเคครับหนึ่งสองสามเป็นแค่ใครบางคนไม่ใช่ใครคนหนึ่งที่เธอคอยมาคิดถึงคอยห่วงใยเป็นแค่เพื่อนดีๆที่แล้วดียังไงเธอไม่รักไม่เคยจะแค่เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจอยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปเห็นเธอทุกวันทุกวันไม่รู้อะไรสักบางเลยก็เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัวและฉันก็กลัวสักเกินจะบอกคนนั้นเธอว่าดีคนนี้เธอก็จองเป็นอะไรนะให้ต้องมาบอกฉันมีไหมเรื่องอื่นๆตอนที่เราคุยกันเก็บเรื่องรักของเธอไปเลยเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจอยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปเห็นเธอทุกวันทุกวันไม่รู้อะไรสักบางเลยก็เป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัวและฉันก็กลัวสักเกินจะบอกใครมันจะไปรู้นะฉันไม่กล้าจะคิดหรอกนะดูด้วยตาก็ดูไม่ออกเธอไม่บอกก็ไม่เข้าใจเธอก็คงไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันคิดถึงใครอยู่นะมันตรงนี้นะเธอไม่เกี่ยวแฟนคนเดียวก็อยู่ในใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปเห็นเธอทุกวันทุกวัน และฉันก็กลัวสักการจะบอกเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ ถึงเป็นอะไรเป็นอะไรที่มันมีแค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อย่างน้อยยังไงก็แฟนคนหนึ่ง จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ว่า ทุกคนเลยที่แบบทำทุกๆอย่างให้เลยค่ะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็ทุกคนที่มาร้องเพลงมาดำเนินการให้ตรงนี้ด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะคิดถึงนะ
ยินดีมากมากค่ะ
ยังสำคัญมากๆเหมือนเดิมเลยนะคะถึงจะไม่ค่อยได้เจอกันเหมือนแต่ก่อน ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูจะก็น่าจะอัพเยอะเยอะขึ้นแล้วก็น่าจะมีงานให้ได้เห็นช่วงช่วงนี้ก็จะมีงานไปออกอีกค่ะก็น่าจะได้เห็นกัน
อา เยอะขึ้น
เหมือนเดิมอยากพูดบ่อยๆเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกขอบคุณมากเสมอเลยทุกๆอย่างที่ทำให้เลยเอาจริงๆหนูก็พอแบบว่า ก็สัมผัสได้แหละว่าบางคนอาจจะแบบ น้อยใจบ้างหรือว่าอะไรมันเกิดขึ้นด้วยความที่แต่ก่อนเราเคยแบบเจอกันบ่อยมันเคยมีกิจกรรมให้เราได้แบบพูดคุยกันเยอะแต่พอตอนนี้หนูออกมาแล้วก็เจอกัน น้อยลงหรือว่าแบบการพูดคุยกันแบบอ่ะเหมือนกิจกรรมที่มันเคยมีอยู่มันหายไปอะไรเงี้ยก็เลยอยากบอกว่าเฮ้ยการได้มีทุกคนมันสำหรับหนูมันยังเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วทุกครั้งที่หนูแบบได้ไปเจอทุกคนอย่างงานวันนี้ถึงจะเจอแป๊บเดียวหรืองานที่เจอเยอะๆอะเวลาหนูกลับมาแล้วหนูแบบมีความสุขมากแบบ คนรอบตัวหนูอะที่แบบอยู่กับหนูอะเขาจะรู้เลยว่าถ้าวันไหนหนูไปเจอแบบแฟนคลับหนูหรือทุกๆคนกลับมาแล้วหนูจะ happy มากเสมอแล้วก็เลยอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าการมีอยู่ของทุกคนมันสำคัญมากๆสำหรับหนูอยู่เสมอเลยนะคะแล้วก็รักมากๆเหมือนเดิมอันนี้พูดจริงๆจากใจเลยขอบคุณทุกๆโปรเจกต์ทุกๆอย่างที่เออที่ทุกคนยังคอยอยู่ตรงนี้เหมือนแบบโปรเจกต์ที่ทำให้อะเอาจริงหนูก็คิดว่าปีนี้จะแบบ ไม่ได้แบบมีอะไรเหมือนแต่ก่อนที่แบบแต่ก่อนมันรวมตัวกันง่ายด้วยใช่ไหมความที่แบบมันอยู่ในวงอะไรเงี้ยแต่นี้พอหนูออกมาทุกคนก็ยังแบบเฮ้ยยังอยู่กับหนูแล้วก็ยังพยายามทำให้หนูอยู่อะไรอย่างงี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็
อืม
ถ้าวันไหนแบบมีงานเจอกันได้ก็อยากให้มาเจอกันนะคะถ้าแบบงานไหนที่อยู่ได้นานๆอะไรเงี้ยหนูก็เต็มที่แบบอยากอยู่กับทุกคนนานๆอยู่แล้ว คิดถึงมากๆนะคะถ้าพรุ่งนี้ทำงานก็ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบาย